เราเกิดมาก็ถูกตัดสิทธิ์ ถูกจัดกินจัดชายเป็นใหญ่ คือความรุนแรงที่มึงไม่บอก คือความเชื่อที่ย่ำยีเรา คือความอัปรีที่มึงต้องมอง
สีดาลุยไฟเป็นแนวความคิดที่มองว่าพวกเราอ่ะผู้หญิงอ่ะถูกปลูกฝังมาจากวรรณกรรม ซึ่งวรรณกรรมเหล่านั้นน่ะเป็นวรรณกรรมที่ไม่มีความเป็นธรรมทางเพศเลยซะด้วยซ้ำทำไมสีดาต้องลุยไฟเพื่อพิสูจน์ความ บริสุทธิ์ เพื่อที่จะทำให้สามีบริสุทธิ์หรือพระรามบริสุทธิ์ รูปแบบนี้มันถูกกระทำซ้ำกับผู้หญิงอ่ะซ้ำไปซ้ำมา วันนี้เราเลยเอาสีดามาลุยไฟเต้น แต่การลุยไฟครั้งนี้ไม่ใช่ลุยไฟเพื่อพิสูจน์อีกต่อไป แต่ลุยไฟเพื่อชี้หน้าแหละว่าพวกเราทั้งหมดอ่ะอยู่ภายใต้ระบบ culture rape หรือระบบที่สังคมอนุญาตให้มีการข่มขืนเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้หญิงปลดแอกก็เลยค่อนข้างที่จะทำงานในวงกว้าง แล้วก็คิดว่า เป็นการเคลื่อนไหวร่วมกับกระบวนการประชาธิปไตยที่ก้าวหน้าที่สุดแล้วที่จะทำให้เราทุกคนมาในพื้นที่แล้วก็รู้สึกปลอดภัยอะค่ะ
El patriarcado es un juez que nos juzga por nacer y nuestro castigo es la violencia que no ve.